โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ James ch TV ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณหนึ่งพันเลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย let's go
No fun and simple love.
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเจมส์ ซี เอส ที วี กันอีกเช่นเคย แล้วตอนนี้ก็อยู่กับผมใจเกเรเกมมิ่งนะทุกคนเดี๋ยวไม่ใช่ละ คือในนี้ก็อยู่กับผมเจมส์ ซี เอส ที วี กันอีกเช่นเคย ก็ในลุคนี้ก็มาแบบเสียงเบาๆนะทุกคนนะเพราะว่าคลิปที่แล้วที่ผมไปดูมาก็ นั่นแหละก็เสียงเสียงดูดีมากดูดีมากชอบชอบ อ่าทุกคนนะก็สำหรับคนที่จะดัก stream ผมนะก็อยากจะบอกว่าที่ทุกคนดูไปแบบ live stream สดตอนนั้นอ่ะมันไม่ใช่ stream จริงๆนะทุกคน มันคือคลิปที่เอาไปลง run แบบ stream ทุกคน ใช่แล้วเพราะฉะนั้นต่อให้ทุกคนจะดัก stream ผมหรือไปตามผมในคลิปก็ไม่ไม่เจอผมสักครั้งเพราะว่า เราอยู่คนละช่วงเวลากันนะทุกคน อ่าแล้วตอนนี้เราก็เต้นสมันเลย แล้วเราก็อยู่กับพ่อหนุ่มเจมิลเลอร์กันอีกแล้วนะ แล้วในวันนี้ก็อาจจะคลิปที่แบบอาจจะดูช้าไม่ไม่ได้ดูช้าดิอาจจะดูแบบจบเร็วทุกคน เพราะว่า วันนี้ผมจะพาทุกคนไป craft สลัดนะทุกคน แต่ไม่ได้เอาไปขายหรอกเพราะว่าผมจะขายให้เมจินะทุกคน อ่าประมาณนั่นแหละเนาะ ก็ นั่นแหละ ผมก็จะขายให้เมจินะ เพราะว่าเนื่องจากผมแบบช่วงนี้ก็ขัดสนเรื่องเงินเนาะก็สำหรับคนดูที่ทักมาพี่ครับยืมเงินหน่อยก็อยากจะบอกว่าเงินในตัวพี่ก็ เหลืออยู่ประมาณแค่นี้ดูนะ อ่าเราดูเลยเดี๋ยวไอ้นี่จบก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าเหลือแค่ไหน แล้วทุกคนดูดิผมก็เริ่มร่อยหรอแล้วอ่ะเออ ก็เศร้าอะไรเงี้ยเริ่มร่อยหรอแล้ว ตรงนี้ตังค์ไม่ค่อยจะมี เออทุกคนเนาะ ดี เอ็ม เค ก็โนหนึ่งอยู่แล้วทุกคน ก็ถ้าเสียงในคลิปนี้มีแบบ เขาเรียกว่าดูแบบร้ายๆนะทุกคนก็ต้องขออภัยจริงๆ ไม่ใช่หรอกเพราะว่ามัน ไมค์มันแบบรับแรงแบบเขาเรียกว่าแรงกดดันของเสียงอันหนักแน่นไม่ดิว่าแรงกดดันของเสียงอันหลอดเท่งผมไม่ไหว มันก็เลยแตกทุกคน อ่าแล้วในวันนี้ผมจะมาทุกคนไปคราฟสลัดปัจจุบันนี้ก็เหลืออยู่พันสองทุกคน ใช้อะไรหมดวะเนี่ยส่วนเงินในธนาคารก็มีเงินแก๊งแล้วก็ อันนี้นะทุกคนมีเงินแก๊งแล้วก็มีเงินส่วนตัวผมนะ เออเงินแก๊งก็มีอยู่สองหมื่นอะไรประมาณเนี้ยไม่สิมีมากกว่านั้นอีก หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมไม่ได้ควบคุมเงินแก๊งนะ ผมให้รองแก๊งควบคุม ก็ใครที่ใช้กระเป๋าเป็นกระเป๋าสี่สิบห้า
เจสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เจมรอ เราพี่แซลมอนก่อนพี่แซลมอนมาก่อน
ทำไม แซลมอนทำไม
เดี๋ยวพี่แซลมอน
ไม่แซลมอนทำไม
เดี๋ยวพี่แซลมอนมาหา
มาหายืมเงินนะดิ
อะไรนะ
มาหายืมเงินเหรอ
ไม่รู้
ไม่ได้ป้า
เดี๋ยว พี่แซลมอนพี่แซลมอนบอกให้รอก่อน
อะไรอ่ะคนกำลังจะทำคลิปเนี่ย
คลิปหนึ่ง
เอาสลัดไปขายไม่เอาเอาไปคราฟสลัด
เจ็ดเออ
ก็รอก่อน
คิลเลอร์
มันเยอะแต่วะ
เห็นไหม
<laughs> มาจากไหนไม่รู้
โอเคเดี๋ยวน้าไปครับก่อนแล้วกัน อีอี งั้นทุกคนนะ
ไม่ไปดูดิแบบกันนะ
ทุกคนก็
เออเออเห็นแล้ว
ใครมันโทรมาเนี่ยผมไม่ได้ไปไหนสักทีทุกคน
เลี้ยวซ้ายไม่ดี เออเออไม่หา อันท้ายอ่ะ
ฮัลโหลว่า ไม่ตายสาระแล้วไม่ตอบกับเราเลย ไม่ชอบชอบ โอเคทุกคนผมจะทำการบอกคือใครที่ใช้เป็นกระเป๋าสี่สิบห้าโอ้ยฮัลโหลว่าไง ว่าไงแซลมอน พอดูคือเขาที่ใช้เป็นกระเป๋าสี่สิบห้าแล้วก็ใช้เป็นรถสี่สิบโลก็ทำตามผมนะคือเอามาอย่างละสิบสามทุกคนสิบสามนี่คือยัดเข้าตู้เอ้ยยัดเข้ารถนะ อ่าเป็นทอว่ะ นะอยู่เลเวลทำไม พอทุกคนก็เอาตามที่สิบสามทุกคนนะเออก็อย่างละสิบสามก่อนเลย อ่าประมาณนี้เลยเพราะว่า มันจะเต็มรถประมาณสามสิบเก้าทุกคนสี่สิบโลใช่ปะมันก็จะเต็มสามสิบเก้าทุกคนก็เอาอย่างละสิบสามมา ก็ยัดตู้เลยทุกคน เออเมื่อกี้ผมได้ยินทางแก๊ง เอ็ม ดี ซี พูดว่า อ่ามีบัตรประกันอาวุธใช่ปะเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคน ไหนบัตรประกันอาวุธอะ บัตรประกันอาวุธต้องอยู่แก๊งทุกคนไม่ไม่อยู่ วินเหรอเวปอน นี่ปะ อ๋อนี่ไงทุกคน บัตรประกันอาวุธทุกคน อันนี้ประกันปืนเลยไหมเนี่ย คือทุกคนดูคิดสภาพเว้ย โอ้ ไมเบส ถ้าผมจะคราฟผมจะคราฟเป็น ไมเบส ผมจะคราฟไมเบสทุกคน ก็ โอกาสติดกล่องก็ลำบากลำบนนะทุกคน เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะอันนี้เสร็จ
ไหน
อ่าอยู่เลเบล
นี่ก็อยู่
เสียงไม่เคยเปลี่ยนเลยครับเป็นอยู่เหมือนเดิม
ทุกคน
ไหน
อัตราถั่ว
<laughs>
ว่าไงมอน
รถเตอร์
อะไรนะ ขอตังค์นะน่าจะมีตังค์ที่ไหนให้เงินซื้อรถจะไม่มีเลยอ่ะ เอาเงินแกงไปใช้ก่อนไหม <laughs> โอ้ยร้องไห้ ไม่ได้ปะ สามพันกว่าไม่แปลกก็จะปิง ไม่คุยด้วย เนี่ยทุกคนก็ทำการเอานี้ไปสิบห้าอันแล้วก็เอาข้าวไปสิบห้าอัน มาเนี่ย จะเอาอะไรแซลมอน
เอาตังค์
เอากี่บาทล่ะ
ให้กี่บาท
ลำพังนะแทบจะไม่มีตังค์ใช้ละ
วันนั้นห้าหก
โอ้ยห้าหกหมื่นนะก็ซื้อรถป่ะอีกอย่างสองหมื่นก็เป็นเงินแก๊งยังไม่ได้ลงทะเบียนเงินแก๊งเลยเนี่ยไอ้สองหมื่นที่ได้เมื่อวานนี้จาก จากใครวะจะลืมแล้วใครนะจอกแก๊งอ่ะ
ไป
ใช่ใช่นั่นแหละก็ยังไม่ได้เช็คลงในอันนั้นเลยรายรับรายจ่าย ปิงไปไหนละ ไม่ไม่ฉันคิดว่าเน็ตฉันปิง นั่นไง แม่หลานตื้อไม่เลิกทุกคน ตื้อไปแล้วก็ให้ไปอ่ะ สามร้อยพอแล้วกันไอ้สองร้อยพอแล้วกัน ไม่มีอะไรจะใช้แล้ว อ่ะเทรดไปอ่ะ แซลมอน
มีตู้ไหมเนี่ย
เจม
เดี๋ยวไม่กินอ่ะ
เทรดไป
มันรอให้ลอยหมดก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเต็มเลย้
เย
ว้า
มันเต็มแล้วมันใช้ได้ประมาณสามชั่วโมงอ่ะปิ่นโตต่ออันหนึ่งอ่ะ
โอ้ อยาก ได้ประกันนะบัตรประกันนะ
ที่รอให้มันหมดจะหมด
หนึ่งแสนเลยนะ
ขอเงินแดงหน่อยหมื่นเก้าแล้ว
หมื่นเก้าอะไรเงินแดงนะยังไม่มีเลย
น้ำมีอ่ะน้ำมี
นี่จะไม่ปล่อยให้น้าคราฟนั้นเลยใช่ไหมน้าก็ว่าจะอยากจะคราฟกุญแจแดงเนี่ย
ต้อง ต้องต้องเอาไปให้
ไม่ดำไม่ให้
เยอะแล้วยาแดง
ทำไมต้องให้ด้วยฉันเหลือพันเอง
ยาแดง
ไม่ ไม่ไม่ให้
น้ำมีเท่าไหร่
น้ามีอยู่พันเอง
เอา
ไม่เอาไม่ให้
นะ ขอหนู อยากหา
มีมีอาวุธกี่อันนะเห็นบอกว่าได้สองป่ะ
นั้น
อ๋อโอเคโอเค
แต่อันนั้นน่ะมันสอง
พอเลยนะ
จัดสี่
ถูกจัด
แต่แม่งมาช้า
อ๋อทุกคนเออ
ราคาดีป่ะวะ
คนไทยเยอะจัง
กล่องละหกร้อยอะมันเอาไว้กิน
อร่อยไป
ก็จะถือไปวัดแต่วัดไม่มีให้ไปวะ
อ๋อทุกคน
โอ้ ถ้ามีก็ดีนะ
ถือให้สภาสภา
หาทำ
คนตีนเหมือนเดิมไหมน้อง
ทุกคนดูดิแม่งโหวตไปไม่ติดวะ
คนตีนเหมือนเดิมไหม
ที่อ่ะเยอะ
โหวตติดไปเนี่ย
แล้วจะไปไหนต่อ
หวานหวานยังหวานอยู่
ให้หาร้อยพอ
ไม่ก็ยังดี
เฮ้ยจานได้เหรอ
น่าจะไปครับตลาดต่อ
เออช่างแม่งไปด้วย
เจ๊สองพันแล้ว
ทีมเมหรือเตอร์
พอทุกคน
ขาดแค่
เฮ้ยตีไหมเนี่ยโหตาย
หมื่นกว่าเอง
เออมาเนี่ย อ่าทุกคน เดี๋ยวนะไปครับสลัดแล้วนะทำคลิปอยู่อะ โอเคเนาะ
อ๋อ นะอะไรอ่ะ
ไม่ไม่นะจะไปครับสลัดแล้ว
อ่าขออีกห้าร้อยได้ไหม
ยังจะเอาอีกเหรอแซลมอนนะไม่เหลือแล้วในชีวิตเนี้ย
ครับอยากทำ ขอของ
อ๋อป้าเองอ่ะป้าเองอ่ะมีเยอะ โอ้ทุกคนจะโทรเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปคราฟสัตว์ นะก็ได้ประมาณยี่สิบแปดชุดนะทุกคน โอ้ยก็ผิดโทษทีทุกคลิปเลยเป็นอย่างเงี้ย อ่าถ้าถามว่าสลัดคราฟที่ไหนทุกคนก็ที่เดิมจากที่คราฟปิ่นโตเลยทุกคน ก็อัตราการวิ่งก็ไกลโคตรๆใครที่อยู่เลเวลบนผมก็ นะทุกคนนะใครที่อยู่เลเวลก็ เนี่ยเสียงนะ ตกชิบหายเลย อ่าใครที่อยู่เลเวลก็จะไปถึงเร็วหน่อยนะทุกคนเพราะว่า มันเดินทางได้เร็วแบบมันใกล้เออพูดง่ายๆมันมันใกล้มากๆไม่ไม่ไม่ใกล้มากหรอกแต่ว่าก็ พอใกล้ทุกคน อ่าเสียงเริ่มเปลี่ยนไปทุกคน ก็วันนี้ก็เป็นวันเด็กนะที่ผมอัดคลิปถ้าลงไปก็น่าจะลงสักสองสามวันถ้าอารมณ์วันไม่ ไม่อันนั้นอะ อยากคุยต้องการอะไรฉันอะ ยังยังยังไม่เล่นอีกยังไม่เลิกเล่นอีก จะไปทำคลิปโว้ยจะไปคราฟสลัด
<laughs> เฮ้ยจะไปแยกขายเหรอ
ไม่ไม่ก็คราฟให้เมจิป่ะ
ฮะ
คราฟก็คราฟมาขายให้เมจิป่ะ
คุณจะคุณ คุณจะแยกผมขายเหรอ
ไม่จะคราฟขายให้เมจิ โอ้ทุกคนดูดิมันท้อถอยชีวิต เออ เอาดีโค้งหลุดอันเนี้ยทำไมหรอ เนี่ยทุกคนนี่ยาโคก็เป็นมือขวาผมเองนะทุกคนนะเออก็อาจจะมีความปั่นๆปวดๆหัวแก๊งหน่อยเพราะว่าหัวแก๊งก็ไม่ได้ดุอะไรมากไง อืมก็ปล่อยไปนะทุกคนขอแค่แบบ ปั่นได้แต่ว่าอย่าไปปั่นแก๊งอื่นก็พอเพราะว่าขี้เกียจทำสงครามทุกคน สงครามมันนานนะช่วงนี้สภาบอกว่าถ้า จะจบ story ทุกคน จะต้องแบบ จะจบ story เอ้ย story ได้ของต้องไม่มีจริงๆสภาจะทำการเช็คตู้หรือว่าเช็คของทุกอย่างถ้ามันพอเล่นได้เออสภาก็จะไม่จบ story ให้ นี่นะทุกคนมันก็เลยเป็นแบบก็เราต้องได้จนกว่าทรัพยากรแบบสมมติเรามีเป็นล้านใช่ไหมทุกคน เออแบบเขาก็มีเป็นล้านเหมือนกันนะเราต้องหาสักล้านหนึ่ง แบบ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่แบบหมดก่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะว่า นะเพราะว่าอะไรวะเพราะว่ามันจะแบบ คือเออมันมันลำบากเลยทุกคนเพราะว่าสมมติทุกคนแบบฟาร์มเป็นล้านนะใช่ไหมทุกคนเออไม่ต้องเป็นจบเท่ากับ story อันเดียวทุกคน เออมันก็แบบมันก็ไม่ไหวปะจริงใช่ไหมล่ะทุกคน นั่นแหละประเด็น ที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่ามันลำบากมาก ก็ craft สลัดก็ประมาณได้ยี่สิบแปดชุดนะทุกคน ผมก็จะไป craft สลัดแล้วก็ อาเมจิโทรมาถามอะไรก็จะแบบ เอาไปแล้วกันก็คลิปนี้น่าจะจบแบบรวดเร็วทุกคนนี่รวดเร็วนะ กว่าจะได้มา craft สลัดจริงๆอ่ะ อุปสรรคเยอะมาก craft สลัด craft สลัด คงไม่มีใครจำผมได้เนาะ แต่งสูตรนี้ไม่มีใครจำได้ให้มันจริงเหอะ เอ็ม เค Gem ปึ๊บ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  ปึ๊บเนี่ยทุกคนนะนี่คือหน้าตาของสลัดนะทุกคน สลัดครับ auto ไป ครับ auto ก็คือเรากดครั้งเดียวก็จั่วของในกระเป๋าจะหมดนะทุกคน นี่คือเมาส์ผมนะทุกคนนี่คือเมาส์ผมนะอ่าผมชี้ตรงนี้นะทุกคนดูนะ ไม่เชื่อดู เห็นไหม ผมก็ไม่ต้องกดอะไรเลยนี่ก็คือปินโตทุกคนใครที่ยังไม่รู้วิธีครับปินโตก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยบอกทุกคนไปแล้วนะว่าปินโตครับยังไง นั่นแหละ แล้วก็ขั้นตอนการขายสลัดก็อยู่ในเมืองบนทุกคนก็จะอยู่ แบบเป็นเหมือน เอ็น พี ซี ขายยาทุกคนก็มีอัตราขายติดแล้วก็ขายไม่ติดนะทุกคน นั่นแหละคือถ้าขายได้ก็ตกประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ต่อจานทุกคน นะก็ ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแต่ว่าผมจ่ายขายต่อไม่กี่สามร้อยห้าสิบทุกคนก็ ถามว่าคุ้มผมไหมก็คุ้มเพราะว่าเอาคุ้มไปก่อนแล้วกันเพราะว่า รอบหนึ่งก็น่าจะได้ เก้าพันแปดร้อย อะไรประมาณนี้เพราะว่ายี่สิบแปดอันนะสามร้อยคูณยี่สิบแปดทุกคน สามร้อยห้าสิบคูณยี่สิบแปด เออก็จะตกประมาณ เก้าพันแปดร้อย ทุกคน นั่นแหละโอเค easy เลย ถ้าถามว่าฟาร์มนานปะหลายชั่วโมงมากต่อวันอะ เก้าพันแปด อะ ฟาร์มจนเละอะทุกคน ฟาร์มจนเละแหลกเหลวอ่ะเออ มันไม่ได้ป้าทุกคนเออ ก็จะนานหน่อยนะทุกคนเพราะว่ามันเยอะมากสิบห้าชุดนะที่ผมทำได้ตอนนี้คือสิบห้าชุด แล้วก็ข้างนอกอีกสิบสามชุดทุกคน ก็ของที่มีก็จะเป็นส้มมะเขือแล้วก็ข้าวทุกคน ทุกอย่างต้องแพ็คหมดแล้วนะ ถ้าไม่แพ็คก็ไม่ได้ ทำไมต้องมายืนเลยใกล้รถเราเลยจะจะแงะรถกูเนี่ย น่ากลัวนะทุกคน เอ๊ะ อ่าตกใจหมดนึกว่าหายโถ นึกว่ามีระบบแงะรถทุกคน น่ากลัวทุกคนเงี้ย เก็บสลัดเข้าเหมือนเดิมทุกคนเพราะว่ามันไม่น่าจะไม่พอ เอ่อครบยังครบแล้วสิบสามโอเค ก็ประมาณนี้แล้วก็เข้าไปใหม่ ก็สำหรับคนที่มีกระเป๋าสี่ห้าเนาะแล้วก็มีสี่สิบโลก็ประมาณได้ยี่สิบแปดถาด ต่อหนึ่งรอบนะถ้าทุกคนฟาร์มมาเยอะพอ ถ้าถามว่าผมฟาร์มทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่ ก็ตกๆแล้วนะก็อย่างละชั่วโมงอะประมาณนั้นสามชั่วโมงต่อถาดอะไรสามชั่วโมงต่อยี่สิบแปดถาด เอาแบบรวมๆนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้นับเหมือนกันบางอันก็แบบ ข้าวสี่สิบนาทีหรือว่า มะเขือหนึ่งชั่วโมงยี่สิบอะไรประมาณนี้ทุกคน ก็มันก็จะแบบแล้วแต่อารมณ์ว่าผมฟาร์มอะไรได้นานไหมก็กดเร็วนะคือผมแบบ เร่งอะตั้งใจฟาร์มมากคือแบบ นั่นแหละก็จะประมาณนี้ทุกคนก็ได้สูงสุดแค่นี้แหละก็คือ เดี๋ยวรอดูเลยว่าผมจะออก อาร์ สามสิบสอง ได้กี่ part ทุกคน กี่ part เราต้องมาดูกัน อาร์ สามสิบสอง ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย ยาคูของ อาร์ สามสิบสอง อ่ะเมื่อกี้เห็นไหมที่ทุกคนที่ชนผมเมื่อกี้ อาร์ สามสิบสอง ไง เออเดี๋ยวเรารอแต่งทุกคนผมจะแต่งให้ยับอ่ะ ก็สามหมื่นใช่ไหม อืมแต่งยับอ่ะสามหมื่นแล้วก็บวกกับ บวกกับทำอะไรวะแล้วก็บวกกับ เอ่อทำตัวเครื่องอีกแสนหนึ่งทุกคน จูนนะทุกคนจูนแสนหนึ่ง นี่โอ้เรื่อง จูนแสนหนึ่งอะครับน้องๆเออ ไหวเปล่า รวมๆแล้วแสนสามหมื่นแล้วก็รวมกับตัวรถด้วยก็ หนึ่งแสนแปดหมื่น แปดพัน ก็ตกๆแล้วสองแสนสามแสนกว่าๆนะทุกคนก็รวยเกิน อันนี้อะไรครับปลา อืมก็ข้าวหน้าปลาก็น่าจะขายออกไม่สู้สลัดทุกคน โอ้ยโอ้ โอ้ไม่ออกว่ะเท่าไหร่อ๋อเน็ตปิงแน่เลยทุกคน โอ้ยก็จะประมาณนี้เราก็ได้ประมาณสิบสามชุดบวกไปแล้วยี่สิบแปดชุดทุกคน เออ โอเคทุกคนก็จะแบบอะไรประมาณนี้นะ คือเสียงในคลิปนี้อาจจะดูไม่ค่อยดีนะทุกคน ผมจะไม่พยายามยิบจบคลิปเพราะว่า ผมก็คิดถึงคนดูคิดถึงอะไรเงี้ยก็เราจะจบคลิปนานๆแล้วนานๆทีผมลงเนาะทุกคน ช่วงนี้เวลาก็น้อยนะใน โอ ซี ผมก็จะแบบ มีการบ้านมีอะไรเยอะแยะมากทุกคน ช่วงนี้คือแบบเวลาน้อยมาก ทำให้ผมแบบแทบจะไม่มีเวลาที่จะทำคลิปเลยทุกคน คือไม่เกี่ยวกับเรื่องแฟนนะทุกคนนะเพราะว่าแฟนเขาปล่อยผมอยู่แล้วทุกคน เขาปล่อยให้ผมทำคลิปอยู่แล้วไม่งั้นผมคงไม่ได้มาทำให้ทุกคนดูอะ เออเนาะ เขาก็ปล่อยผมแล้วมันจะเป็นเรื่องการสอบการอะไรต่างๆเพราะช่วงนี้ผมอยู่ในช่วงจบมสามทุกคน เอ๊ะคนดูจะแบบเอ๊ะนี่พี่อยู่มสามเหรออะไรเงี้ยใช่แล้วผมอยู่มสามมาทุกคน ถ้าใครมาดูคลิปในปีหน้าคลิปนี้ผมน่าจะไปโผล่มสี่แหละเออ นะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้แหละ คือช่วงนี้มันลำบากมากสอบติวโอเน็ตบ้างอะไรบ้างนะทุกคน หายบ่อยก็ไม่แปลก ส่วนมากหายเพราะอารมณ์วันไม่ทำปกอ่ะ คือคลิปนี้เออผมแบบแทบจะดองอ่ะ คลิปที่แล้วที่ทุกคนเห็นนะตอนที่ผมลงช่วงบ่ายสองอ่ะ คือผมพยายามที่แบบ จะแบบทำให้รวดเร็วจะปล่อยโคตรเร็วแต่มันติดที่ว่าอารมณ์วันไม่ทำปกเว้ย อยากจะเปิดแชทให้ทุกคนดูมากเลยแต่ว่าเป็นส่วนตัวเนาะก็ไม่ขอละเมิดสิทธิ์แล้วกัน เพราะอารมณ์วันก็บอกว่าไม่พร้อมเปิดหน้าเนาะ เออก็เราจะเราก็จะไม่ละเมิดสิทธิ์นะทุกคน เออนั่นแหละเอ๊ะ สรุปพี่วาร์ปได้เหรอ ฉันงงไปหมดแล้ว เออตัวแรงนะทุกคนเนาะเราก็แซงไม่ขึ้นหรอก เอาอะไรไปแซงทุกคน น่าจะไม่เคยมาทุกคนดูทรงละ เชื่อแผนที่ก็งี้แหละเจ๊ ห้ามเชื่อแผนที่สิ เออแล้วก็พูดเขาไม่ได้นะเพราะว่าหนึ่ง ผมก็เคยหลงทางว่าแผนที่แหละ นี่เห็นไหมเรเบลทุกคนดูมันพาผมเลี้ยวดิ ไปสังเกตมุมซ้ายดูมันพาผมเลี้ยวดิประตูเรเบลบ้านพี่อยู่ตรงนั้นน่ะ ดีไม่พูดคำหยาบเออไม่ไม่ดีไม่ดีเด็กดูเยอะ อ่าทุกคนก็ตอนนี้ผมก็ถึงที่จุดมุ่งหมายผมแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะไปฟาร์ม ไปแฟมไปแฟม ไปแฟมทุกคนแฟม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 ป่า แฟมป่าแฟมป่าเหมือนเล่น อาร์ วี ไม่ใช่แล้วทุกคน โอเค ก็สรุปก็รองเท้าผมจะพูดตรงๆกันนะว่า มันราคาข้างร้านทุกคน ใช่แล้ว นี่ทุกคนเห็นเงินผมหายไปเยอะอะเออผมเอาไปซื้อรองเท้าหมดแล้วเออ เฮ้ยสี่สิบโลคันเซิม ไม่ต้องพิมพ์ตามกูมาอ่า สวัสดีตามผมมาทุกคน เออ อะไรประมาณนี้ด้วย
ขอบคุณครับจะว่ามาเลยครับ
น้าเพิ่งทำสลัดเสร็จ กำลังเสร็จเลยสลัด
อะไรนะ
เพิ่งทำสลัดเสร็จ
การ
ไม่ได้
ทำมากี่จาน
จะขออย่างเดียวไม่ได้แซลมอนนะต้องเอาขาย
ทำมากี่จาน
ยี่สิบแปด โทษโทษ ตรงนี้รู้สึกจนมากเลยวะ <coughs> โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะเพราะว่าคลิปนี้ก็ต้อง ไปแล้วเพราะว่าเนื่องจากผมก็ทำสลัดให้ทุกคนได้ดูเนาะ ก็ หลังจากนี้ผมก็ต้องไปฟาร์มแล้วแหละกว่าจะได้ตัดคลิปก็ตกไปตีหนึ่งตีสองเหมือนเดิมวะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ไปละ บ๊ายบายใครโทรมาเนี่ยยาคูโทรมาเอ้ยทุกคน ฮัลโหล
ฮัลโหลเจมส์
ว่า ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด
บอกให้มาเอาตังค์ก่อนเลย เพราะมีระวางเขา
อ๋อโอเคก็มาเอาของสิ ประมาณ เก้าพันแปด
อะไรนะ
ก็มาเอาของส
อะไรแป๊บแป๊บแป๊บ
ิ อ๋อทุกคนดู
ที่ไหนนะ
อยู่อันนี้เนี่ยเลเวลพอดีเนี่ย เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยหยกๆเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวเออมันแปดอันเจมขายอันละเท่าไหร่นะ
มันตกแล้ว เก้าพันแปด เก้าพันแปดร้อย
อยู่ไหนนะเจมรับ
ยี่สิบแปดอันสามร้อยห้าสิบไง
เก้าพันแปดร้อย
ใช่ใช่รวมแล้ว เก้าพันแปดร้อย
ขอแป๊บนึงนะแป๊บนึง
อ่าท้อทุกคนโอเคผมไปจริงแล้วทุกคนไปแล้วทุกคนบาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.